ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยกับเกม Fall Guys โอ้โห บอกเลยว่าเกมนี้นี่เป็นเกมเปิดช่องผมเลยก็ว่าได้นะ เรากลับมาเล่นกันอีกครั้งนะครับ ในตอนนี้มันอยู่ซีซั่นที่ 5 แล้ว โอ้โห ไปไกลมาก คือตอนนั้นเนี่ยเลิกเล่นไปตั้งแต่ซีซั่นแรกเพราะว่าโปรมันเยอะมากแล้วเชี่ยนี่โหมดอะไรเต็มไปหมดเลยดิ <laughs> ฮะ มีทั้งแบบธรรมดาและแบบทีมอ่ะ มันดูหลากหลายมากๆเลยนะ แต่ว่าผมว่าผมเล่นแบบเดิมก็น่าจะก้ำกลืนแล้วล่ะ แค่แบบเดิมนี่ก็จะตายห่าอยู่แล้วแต่งตัวก่อนดีครับ ก่อนอื่นอันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออีโมจิโอเค งั้นแต่งตัวก็น่าจะแรกเนาะโอเค เลือกสี เสร็จแล้วครับโอ้โหงั้นเราอย่ารอช้าไปเริ่มเล่นกันดีกว่าไปเลย บอกเลยว่าคลิปนี้นี่ต้องได้สักแชมป์หนึ่งแล้วล่ะมงกุฎต้องลงแล้ว
One eternity later.
กูรอไปชั่วโมงเลยวะเนี่ยอ่ะมาแล้วกว่าจะได้เล่นด่านอะไรเนี่ยไม่รู้จัก ไม่คุ้นด่านใหม่เหรอ ว้าวมาถึงก็ได้เล่นด่านใหม่เลยเยี่ยมไปเลยครับ มาแล้วว้าวด่านสวยมากเลยครับทุกคน ไม่ได้เล่นนานขนาดนี้นี่ด่านสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ดูจากทรงแล้วนี่ไม่น่าได้ขึ้นข้างบนน่าจะร่วง มาเลยอีหนูฮะ3 2 1ไปเลยยู มากระโดดขึ้นขึ้นไหม <laughs> ขึ้นไหมเอ้าล่วงนั่นไงพูดไม่ได้ขาดคำ ไป คนเต็มไปหมดเลยโอ้กบน้องกบน่ารัก ทำไมมันหนืดจังในน้ำยังหนืดเลยกระโดดวิ่งกระโดดวิ่งสเต็ปไมครับกระโดดวิ่งจุดิ้ง กระโดดวิ่งกระโดดวิ่งเท่ากับเร็ว กระโดดวิ่งเอ้ยติดเอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ย จะได้ไปเนี่ยโอเค ชิงช้าสวรรค์เนาะโอ้ยโอ้ย อย่าติดกันอย่าติดกันยายอย่าติดกันกูจะ รอดไหมวะเนี่ย เจ๊กบอีกแล้วน้องถอย อย่าโอ้ดีไม่ล่วง คาบเส้นคาบเส้น มา มีน้องแรดด้วยว้าวน้องแรดสีสันสดใส เกมนี่น่ารักมากๆเลยนะครับเนี่ย พัดลมยู ล่วงมาอีกรอบเอาใหม่พัดลมยาพุ่งไปจึ๊ก สไลเดอร์วี่เอาใหม่เอาใหม่สไลเดอร์วี่ สไลด์ติดอะไรเนี่ยสไลเดอร์วี่ เย่ กูเกือบตกรอบ แล้วมุมกล้องจะตัดมาให้ดูคนขี้แพ้พวกนี้นะครับพวก loser ทั้งหลายที่ไม่สามารถผ่านด่านไปได้เจ้าหมอนี่ครับเขายอมแพ้กับชีวิตไปแล้วนะฮะ แต่ว่าเรามันหล่อเท่ไงเป็นไงเนี่ยยืนแคะขี้เล็บโชว์ไปทีนึงเนี่ยพวก loser นะครับตกไปให้หมดเลยนะฮะต่อไปก็คงจะเป็นกู โอเคเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรผมแบบขอเกมอะไรก็ได้เลยที่ไม่ใช่บอลนะคือแบบเล่นบอลไม่เก่งในทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมนะ มาแล้วว้าวเกมอะไรกันเนี่ย ไม่เคยพบไม่เคยเห็นทำไมมีนับเวลาถอยหลังด้วย นึกไม่ออกเลยครับต้องหลบผลไม้เหรอ มาแล้วครับโอเค เล่นยังไงวะเนี่ย มีพัดลมด้วยนะ อาจจะต้องวิ่งไล่กันด้วยเปล่า gameplay เมื่อกี้เขาไม่อ่านกูก็ไม่อ่าน มาแล้วครับยืดเส้นยืดสายซ้ายขวานะครับนักกีฬาทุกคนเตรียมพร้อมนะครับ3 2 1นะครับไปแล้วครับโอเคทุกคนวิ่งขึ้นข้างบนครับเราคงต้องวิ่งขึ้นข้างบนเหมือนกับเขานะฮะ ถ้าให้เดาเอาโอเค โอ้แล้วนี่เขารออะไรกันเนี่ยอ๋อมีการแย่งชิงกันเกิดขึ้นครับโอ้มีแผ่นกระดานมาแล้วเราคงต้องกระโดดขึ้นแต่เราขึ้นไม่ได้ครับผมต่อไปก็คงจะเป็นกูชีวิตคนเรามันก็ต้องหาเกมใหม่ต่อไปนะครับจะมามัวเศร้ากับเกมเดิมมันก็ไม่ได้นะครับเหมือนความรักนะฮะถ้าเขาไม่เลือกเราเราก็แค่ลองหาคนใหม่นะครับอย่าไปทำตัวเป็นของตายสำหรับใครนะครับมาแล้วนะครับด่านไม้กระดกยักษ์ในตำนานเขาเรียกว่าไม้กระดกปะวะไม่รู้กูเรียกไม้กระดก โอเคนะครับตอนนี้นักกีฬาทุกคนเท่าที่ประจำตัวระวังไป วิ่ออกตัวช้าชิบหายเลยแม่ง <laughs> ไม่สปีริตเลยวะกระโดดยุยยุยกระโดด เฮ้ยจะล่วงจะล่วงจะล่วงพลิกฝั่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 ง กระโดดพุ่งนี่สไตล์เรากระโดดพุ่ง มาอีกการหนึ่งละจึ๊บอย่าบังทางกันอย่าบังทางกัน ต้องรีบไปให้ทันครับตอนนี้เชื่อให้จะตกดีวิ่งขึ้นไปไปยุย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  ยุบเอาเข้ามาถึงครึ่งทางนะครับนักกีฬาแต่งตัวสีชมพูสุดน่ารักโอเควิ่งกระโดดเท่ากับเร็วฮึบ ไปต่อนะฮะไม่มีรอฮึบด่านนี้นะครับบอกเลยเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งยังไงก็ไม่ตก ก็บ้าแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ยเชียกูเล่นตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งกูยังตกอีกแล้วเนี่ย เส้นนี้ดีกว่าฮะเส้นนี้น่าจะโอเคกว่าแล้วก็กระโดดไปฮึบ วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปโอเคกระดานนี้กำลังลงมาแล้วเราก็ชึบอีกนิดเดียวครับใกล้จะถึงแล้วอีกแค่ครึ่งทางเท่านั้นครับ ไปแล้ว คนตกกันให้ลืมล่ำเลยนะฮะเนี่ยเมื่อกี้โอเคมาทางนี้ดีกว่า กระโดดขึ้นฮึบ แล้วก็ไปสีฟ้าชึบต้องพุ่งตัวด้วยเดี๋ยวไม่หล่อเท่นะโอเค เมื่อไหร่มันจะลงมาวะเนี่ย เอา <laughs> กูจะได้ไปไหมเนี่ยวันนี้ รอครับรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเย้ยทันไหมทันไหมชึบทันด้วยเย้จะถึงแล้วสายกลางครับสายกลางครับทางนู้นไปเยอะแล้วเปลี่ยนทางดีกว่า น่าจะได้ครับน่าจะได้ อย่าเบียดกันอย่าเบียดกันเข้ารอบยา เย้ ตัดกลับมานะครับที่คนที่เขาสิ้นหวังกับชีวิตพวกนี้นะครับน่าสมเพชจริงๆนะครับพวก loser พวกนี้ไว้ มาโอ้ต้องทำหน้าแบบอะไรหยออยู่บนนี้ได้ไงหยอ หนูคนพวกนี้เขาตกไปทำไมหยอ <laughs> เชียร์แม่งน่าเกลียดว่ะต่อไปก็คงจะเป็นกู มาแล้วโห map ใหม่อะ map เดิมโอเค map แรกเลย ผมจะขอตั้งชื่อแบบนี้นะครับว่ากบน้อยสไลเดอร์อ๋อนะครับนักกีฬาทุกคนประจำที่แล้วนะฮะนับถอยหลังนะครับเตรียมตัวออกตัวนะครับตอนนี้ปล่อยตัวนักกีฬาออกไปแล้วนะครับสีชมพูทำยังไงพยายามจะกระโดดขึ้นไปนะครับขึ้นไปได้ไหม2อันนะครับแล้วก็ล่วงอันที่3ครับแหมน่าเสียดายจริงๆครับมาต่อกันที่ด่านน้องกบเอาทำไมมัน slow วะ ทำไมทุกอย่างมัน slow motion ไปหมดเลยนะครับเนี่ยปีนกบด้วยกู โอเคออกมาได้แล้วครับกระโดดวิ่งขับเร็วนะฮะแต่ว่าไม่เร็วพอนะครับเพราะว่ากระแทกมัสเมโล่ก่อนนะครับมาเมโล่โดนลูกชิ้นวะไม่รู้นะฮะกูโดนรัวๆเลยครับไอ้เหี้ยมาแล้วฮะด่านต่อไปครับชิงช้าสวรรค์นะครับจังหวะนี้กระเด็นล่วงลงไปแล้วนะครับแต่ไม่ตกนะครับเพราะว่ามีบ่อน้ำมารองรับไว้แล้วก็มีใบบัวให้กระเด้งด้วยนะครับแหมตอนนี้ต้องรีบแล้วนะฮะต้องวิ่งกระโดดกับเร็วนะครับถ้าช้าตอนนี้จะไม่ทันแล้วครับเชฟ โอเคมาเจอน้องแรดนะครับยังไงต่อวิ่งกระโดดเขาจะไปทันหรือไม่นะครับเรามารุ้นกันดีกว่านะฮะมาเจอพัดลมแล้วตอนนี้เขาเรียนรู้ครับเขาไม่กระโดดก่อนฮะเอามาพุ่งตัวข้างบนครับแหม เจอสไลเดอร์อีกครั้งคราวนี้ไม่สะดุดแล้วนะครับลื่นไหลแล้วก็วิ่งวนแล้วก็ลื่นไหลโอเคถึงเส้นชัยไปที่เรียบร้อยครับสวยงามจริงๆสำหรับสีชมพู ตัดผ่านมาที่นักกีฬา loser พวกนี้นะครับเขาไม่สามารถที่จะเข้าเส้นชัยได้กลายเป็นผู้แพ้ไปมาต่อกันที่กีฬาประเทศต่อมานะครับคุณกิติครับกีฬาชนิดนี้นะครับจะให้นักแข่งขันทุกคนนะฮะแย่งนกเขากันไม่รู้ว่าไม่มีนกเขาเป็นของตัวเองหรือยังไงครับถึงต้องมาแย่งของคนอื่นนะครับสีชมพูของเราตอนนี้ประจำที่แล้วนะฮะเตรียมตัวนะครับมีไอ้เบอร์หนึ่งข้างๆด้วยแม่งโคตรขิงเลยเชี่ย นกเขาจะต้องเป็นของเราเท่านั้นอยู่ไหนวะโอ้นู่นนู่นนู่นวิ่งไปนู่นแล้วน้องจับได้ไหมจับได้ไหมต้องทำไงหยิบจับเหรอมาเอามานี่เอามาแบ่งกันอย่าหนีดิแบ่งกันถือบ้างคนละทีสองทีนะ โอ้โหเขาจูเก่งจังเลยอะเอาพัดลมดับ <laughs> ขึ้นไปวิ่อันนี้อะไรอะอยากลองเหยียบจังเลยไอ้ <laughs> ดีเฉย โอเคเรามาหานกตัวอื่นก็ได้นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่น้องนกมานี่นะมานี่หยุดหยุดหยุด ไอ้ของเราของเราเอาไปไหนเอามาแบ่งกันมั่งต้องจับตั้ง25 ครั้งเลยเหรอโอ้ย ขอจับนกหน่อยนาย ขอเราจับนกเฮ้ยนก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 ทันปะไม่ทันน่ะเอามา ของใครก็ได้กรณีไอ้นกนกจับขอเอามาของเรา นกเรา ขอเราจับนกหน่อย ขอเราจับนกเขานายหน่อย <laughs> ขอจับนกหน่อยน้องน้องอย่าหนีน้องอย่าหนีเอ้ยอย่าแย่งน้องของเรานี่ไงได้แล้วยุ้ยหนึ่งครั้ง <laughs> จับเมื่อกี้บอกครั้งอ่ะตกรอบแน่เลย อย่าแย่งกันเอามาแบ่งกันมั่ง แบ่งเราจับนกเขานายบ้าง <laughs> เขาไม่มีตั้งหลายตัวจะมาแย่งกันทำไมไอ้ เอาสักกระเด็นมานี่โอเค น้องนกอยู่ไหนหมดแล้วว่ะตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นน่าจะมีคนเขาแย่งกันนี่นี่นี่ของเราเอ้ยของเราอย่าแม่งยื้อไอ้น้องหลุดเลยน้องไปไหนอ่ะน้องอยู่ไหนน้องอยู่นี่อ่ะออกมา ออกมาให้เรานกเรา เราขอ ขอลองน้องมานี่ <laughs> เดี๋ยวติดอีกน้องอย่าหนีขอจับ ห่างกันเพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกลต่อไปก็คงจะเป็นกูน่าสมเพชจริงๆนะฮะพวก loser พวกนี้ไว้ เจ้าหมอนี่ครับเขายอมแพ้กับชีวิตไปแล้วนะฮะ บอกเลยว่าคลิปนี้นี่ต้องได้สักแชมป์หนึ่งแล้วล่ะมงกุฎต้องลงแล้ว
Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg and my arm, even my fingers. The body I've lost. The comrades I've lost.
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเกม Fall Guys ของเรานะฮะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับการเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย